สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมาติดตั้งปั๊มเจ็ตนะครับ อันนี้เป็น ปั๊มเจ็ตมอนต้านะครับ เอ็ม ที สามศูนย์ห้านะครับ สเปคของตัวนี้นะครับนี่ตามนี้เลย ดูดลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ใช้กำลังไฟ สองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ไอ้สองร้อยห้าสิบ วัตต์นี้ อ่า discharge head ระยะส่ง ยี่สิบ เมตรนะครับ ปริมาณนะครับ ยี่สิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ท่อ ดูดอันนี้สำหรับ สำหรับเราใช้เจ็ตคู่นะครับ ใช้ท่อ ท่อดูดเนี่ยนิ้วสอง ส่วนท่อ ใช้งานเนี่ย หนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้คือแรงดันในการตั้งค่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการการติดตั้งนะครับวันนี้ ก็ ถ้าเราในการเตรียม เตรียมการในการติดตั้งนะครับ อันนี้คือท่อดูดนะครับ ท่อดูด ตัวนี้ผมใช้ ท่อดูดขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ซึ่ง ปั๊มตัวนี้นะครับจะใช้คู่กับ หัวเจ็ตเดี่ยว หัวเจ็ตนะครับ ส่วนบ่อนี้ผมจะใช้หัวเจ็ตเดี่ยว หัวเจ็ตเดี่ยวนี้จะเป็น หัวแบบนี้นะครับนี่ ก็ ในการติดตั้งในการเตรียม เตรียมที่จะติดตั้งนะครับ ก็ มี ใส่ผ้าพันเกลียว พันผ้าพันเกลียวให้ดีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต่อท่อเหมือนกับท่อทางดูดเหมือนปั๊มทั่วๆไปนะครับ ส่วนด้านหัว ด้านหัวเจ็ตนะครับ เป็นข้อต่อตัวนี้นะครับ เอาไปลนไฟนะครับ เอาไปลนไฟแล้วก็เสียบเข้านะครับ พอเสียบเข้าแล้วเราก็ต้องยิงน็อตด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะต้องขัน เราต้องหมุน พอติดตั้งไปแล้วเราต้องหมุนท่อขันนะครับ ขันในตัวนี้ เพื่อบีบลูกยางตัวนี้นะครับ บีบลูกยางตัวนี้ ดังนั้น ในการ ติดตั้งนะครับ เราต้องหมุนท่อเส้นนี้ หมุนท่อเส้นนี้นะครับ ดังนั้นต้องยิงน็อตด้วย อย่าลืมนะครับ เห็น เห็นหลายคนแล้วนะครับ ไม่ยิงน็อต เสร็จแล้วก็เอาไปใช้ พอไปติดตั้งเสร็จดึงออกมาหลุดนะครับ หลายเคสแล้ว หัวเจ็ตติดนี่ งานงอกเลยนะครับ ถ้าไปถามร้านนี่เขาให้เจาะใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่มันก็พอมีวิธีแก้แต่ว่ามันก็ยากนะครับ เนี่ยครับ ทุกข้อต่อใส่น็อตนะครับ ต้องพูดอะไรอีก ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ตอนติดตั้ง ลงบ่อเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ